ดวงใจแสนรักตอนที่สามสิบแปด เป้าหมายจริงๆของบิลลี่คือฟาโรห์ ส่วนอันวานั้น เป็นจุดอ่อน ของฟาโรห์ ข้อตกลงที่บิลลี่ต้องการ คือทองในจำนวนครึ่งหนึ่งที่อันวามี แล้วก็ ยาคาจากฟาโรห์ มันไม่มากไปหน่อยเหรอ ทองครึ่งหนึ่ง และยังต้องเลิกกับฟาโรห์อีก ถึงมันจะมากไป แต่คุณคิดเหรอว่าคุณจะมีทางเลือก ทางเลือกของคุณมีไม่มากนักหรอก อันวาหัวเราะ พร้อมกับ จ้องหน้าของบิลลี่ ด้วยสีหน้าครุ่นคิด มันก็จริงนะ แต่ ไม่ยอมหรอก ทำไมถึงรีบปฏิเสธ ไม่คิดดูหน่อยเหรอ ไม่จำเป็น อย่างดีเราก็ตายด้วยกันที่นี่ ตายกันให้หมดนี่แหละ คุณเชื่อไหมล่ะ แค่ฉันปล่อยพิษบางอย่าง คนที่นี่ก็จะตายหมด ไม่มีใครช่วยได้หรอก ผมคนเดียว กำจัดคุณ คิดว่า คุ้มอยู่นะ คำพูดหลอกเด็ก คิดว่าฉันจะเชื่อเหรอ สีหน้าและน้ำเสียงเหมือนจะเชื่อไปแล้ว แถมยังออกอาการกลัวแม้จะเล็กน้อย ก็ถือว่ากลัว อย่าลืมสิ ว่าผมมาจากไหน คุณบิลลี่ ผม คือเจ้าของศูนย์ควบคุมโลก ผมเจออะไรมาตั้งมากมาย ตั้งแต่ สี่ขวบจนถึงตอนนี้ คุณคิดว่า ความสามารถของผม มันมากจนคุณคิดไม่ถึงเลยแหละ ดูจากเมื่อวาน คุณก็น่าจะเดาออก จริงด้วย อาวุธลับของอันวาเมื่อวานจัดการลูกน้องของเขาจนสลบเหมือด แทบจะไม่ได้ตั้งตัวจะได้ซ้ำ ถ้าอันวาจะปล่อยสารพิษ หรือแก๊สพิษให้พวกเขาสูดดมมันก็คงไม่ยาก ของพวกนั้น อาจซ่อนอยู่ตามเสื้อผ้าของอันวา เขาประมาทเอง ไงล่ะ ก็ได้ เรามาตกลงกันใหม่ เชิญว่ามาเลย โอเค แบบนี้ ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย อย่างแรก ปล่อยตัวจูเนียร์ อย่างที่สอง ทองครึ่งหนึ่งที่คุณขอ ผมให้ แต่ครึ่งหนึ่งที่คุณได้ไป ต้องแบ่งมาครึ่งหนึ่ง แล้วฉันจะเลิกกับฟาโรห์ ตกลง แม้จะเสียเปรียบอยู่บ้าง แต่สิ่งที่เขาต้องการ ก็คือ ต้องการให้ฟาโรห์ไม่มีอำนาจ หากไม่มีอันวา ฟาโรห์ก็ไม่คิด ที่จะอยู่ในค่ายทหารนี่ อำนาจทั้งหมดก็ต้องตกมาอยู่ในมือของเขา อันวามองบิลลี่อย่างไม่เข้าใจ จุดประสงค์เขา ไม่ได้ต้องการทองจริงๆ แล้วเขาจะทำร้ายฟาโรห์ไปเพื่ออะไร การเลิกกันระหว่างเขากับฟาโรห์เกี่ยวข้องอะไรกันเหรอ ตกลงตามนี้ หลังจากตกลงกันแล้วบิลลี่ก็ให้ลูกน้องพาอันวาไปรอจูเนียร์ที่รถ จูเนียร์ที่รู้ว่าปีแอร์กำลังช่วยพาเขาออกไปจากที่นี่ ก็ตกใจเมื่อรู้ว่าจะถูกปล่อยตัว ปีแอร์เองก็ตกใจ เพราะเขากำลังพาจูเนียร์หนีออกไปอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆบิลลี่ถึงได้ปล่อยตัว แต่พอพวกเขาได้เจอกับอันวา ก็เข้าใจทันที ว่าอาจเป็นเพราะอันวา คนอย่างบิลลี่ คงต้องการอะไรจากอันวาแน่แท้ จูเนียร์ถูกพาขึ้นรถไปกับอันวา เมื่อรถคันนั้นออกไป ปีแอร์ก็หันมาทางบิลลี่ แกทำอะไรอันวาทำให้แกสมหวังไง ได้ประโยชน์กันทั้งคู่ อีกอย่าง ฉันก็ไม่ได้ทำร้ายเมียแก ให้แกอยู่กับเมีย ไม่ดีเหรอ ไอ้บิลลี่ ถ้าฉันรู้ว่าแกทำอะไรอันวา เราได้เห็นดีกันแน่ แต่ฉันก็ไม่ได้ทำนี่ แกก็เห็น ไม่ได้ทำจริงๆ ไม่ได้ทำตอนนี้ก็ใช่ว่าต่อไปจะไม่ทำ จูเนียร์ถึงกับโล่งอก อันวาทำไม เขา หมอบิลลี่ นั่นแหละ ที่จับตัวจูเนียร์มา แล้วที่เขาปล่อยเรา อันวาทำไมเหรอ เขาต้องการทอง แต่ก็ช่างเถอะ ถึงจะเสียดายอยู่บ้าง แต่ก็คุ้มอยู่ที่จูเนียร์ไม่เป็นอะไร เออ แล้วทำไมพี่เปียถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เขามาดูแลฉันและช่วยฉันต่างหาก ไม่ใช่ละ ถ้าอยากช่วยจริง ก็ต้องพาออกมาแล้วสิ อันวา ไว้ใจเลยไม่ได้สักคน สงสัย ต้องตัดขาดจริงๆจังๆ หมายความว่ายังไง เข้าไปในนั้นแล้วก็แสดงว่าช่วยจูเนียร์ได้ และที่เข้าไปได้ก็ต้องรู้จักบิลลี่ ถ้าไม่ร่วมมือกัน แล้วมันจะเป็นอะไร อันวาคิด ว่าเรื่องในอดีต ก็จะให้อภัยจะอยู่กับปัจจุบัน จะเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ แต่ตอนนี้ พวกเขากลับทำเหมือนเดิม และอาจมากกว่าเดิม อันวา จูเนียร์ นายมาขับเถอะ ฉันขับต่อไม่ไหวแล้ว ก็กำลังจะบอกอยู่เนี่ย กลัวจะหลง ขอบใจนะ อันวาซึมไปเลย หลังจากพูดเรื่องเบียร์ ตอนนี้พวกเขากลับมาที่บ้านแล้ว สมพรเป็นห่วงอันวามาก ในที่สุดก็กลับมาสักที ติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ ไม่ต้องห่วงอันวาหรอกพ่อ ตอนนี้อันวาเหนื่อยมาก ขอไปพักก่อนนะ เออ เดี๋ยวสิ ไม่กินอะไรหน่อยเหรอ อันวาเดินไป โดยที่ไม่สนใจคำพูดของสมพร เออ อันวาคงเครียดนะลุงสมพร ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจูเนียร์ดูแลเอง มันเกิดอะไรขึ้น ถูกจับตัวไปใช่ไหม แล้วฟาโรห์เขาไปช่วยไม่ใช่เหรอ แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ ผมอยู่นี่ครับ ฟาโรห์พูดพร้อมกับเดินเข้ามา พ่ออันวาบอกให้เขา มารอที่นี่ พอบิลลี่ปล่อยตัวแล้ว ให้มาเจอกันที่นี่ แม้เขาจะไม่อยากเชื่อ แต่อันวาย้ำให้มาเจอกันที่นี่ เขาเลยต้องทำตาม มันยังไงกันฟาโรห์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยากจะถามอันวา จูเนียร์ อันวาล่ะ บนห้องอะแต่อย่าพึ่งเลยนะฟาโรห์ตอนนี้อันวาคงไม่อยากพูดกับใคร หรือว่าเจอใครนะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้บ้านนั่นคงไม่ได้ทำอะไรอันวานะ ไม่หรอก อันวาโอเค แล้วจูเนียร์ล่ะ ก็โอเคเหมือนกัน พวกเขาไม่ได้ทำอะไร ถ้าอย่างนั้น มันต้องการอะไรกันแน่ คงไม่ใช่จับตัวไป เพื่อจะปล่อยออกมาหรอกนะ อันนี้ รอถามอันวาเองจะดีกว่า จูเนียร์รู้แน่เพียงแต่ไม่กล้าบอก ขนาดพ่อแท้ๆ ของอันวาก็ยังไม่บอกเลย แสดงว่าคงต้องรออันวาจริงๆ ฟาโลกลับไปแล้วแล้วจะมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ อันวานั่งฟังนิ่งๆ อันวา กินอะไรสักหน่อยนะ กินไปแล้ว กินอะไร ก็ช็อกโกแลตไง ค่อยยังชั่วหน่อย เครียดจะตาย นึกว่าจะตายที่นั่นซะแล้ว ตาย ก็ไม่ได้กินช็อกโกแลต หมอนั่นก็ใจดำ <sighs> อะไรกันเนี่ย นึกว่าเครียดเรื่องที่จะต้องเสียทองไป ก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไร ไอเราก็ห่วงแทบแย่ เห็นซึมๆ ตอนอยู่บนรถ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้เอง ก็ใช่น่ะสิ จูเนียร์ พรุ่งนี้ นายเป็นตัวแทนฉันไปบอกฟาโล ว่าฉันจะเลิกกับเขา ถ้าเขายังกล้ามาที่นี่อีก ฉันจะเกลียดเขาไปตลอดชีวิต อันวา นี่เอาจริงเหรอเนี่ย ใช่ สาเหตุก็เป็นเพราะเขา ตัดเขาไปก็ถูกต้องแล้ว แล้วอันวาไม่รู้สึกอะไรกับเขาเหรอ มันเลือกไม่ได้นี่ ตามนี้แล้วกัน ได้ แต่ถ้าเขาไม่ยอมล่ะ ก็ช่างเขาสิ แต่ถ้าเขามาที่นี่ ก็ตามนั้นแหละ ฉันจะเกลียดเขา อ้อ ปีแอร์ด้วยนะ ฮะ ต่อไปนี้เขาไม่ใช่พี่ชายของฉัน เป็นแค่คนเคยรู้จักกัน อันวา ไม่ต้องห่วง อันวาแยกแยะได้ จูเนียร์ เป็นแฟนกับเขาได้ จะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขาซะหน่อย ก็ดี ไม่เป็นก็ดี แล้วแต่จูเนียร์เลย อัน อันวา แย่แล้วแย่แล้ว ฉันพูดแบบนั้นออกไปได้ยังไง แบบนี้ก็ไม่ได้เจอกับปีแอร์นะสิ ไม่น่าเลย ทำไมถึงปากไวอย่างนี้ อันวาก็ไม่ได้บังคับซะหน่อย แย่จัง ฟาโลถึงกับกระวนกระวายใจ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆจูเนียร์ก็มาพบ และบอกว่าอันวาขอเลิก เขาไม่ยอมเด็ดขาด แต่ถ้าเขาไปหาอันวาเอง อันวาก็จะเกลียดเขา เขารู้ว่าอันวา พูดจริงทำจริง ขอโทษนะฟาโล คือฉันไม่สามารถช่วยอะไรได้อะไม่เป็นไร ขอบใจนะจูเนียร์ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่พอจะช่วยได้ จริงเหรอจูเนียร์ ขอบใจมากนะ มีอะไรจะฝากถึงอันวา ก็ให้ฉันมาได้เลย มีสิ มีมากด้วย นอกจากช็อกโกแลตแล้วจะมีอะไร ฟาโรห์รู้ว่าสิ่งที่อันวาชอบที่สุด และไม่มีวันเลิกชอบ ก็คือสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งเดียวที่จะแสดงความจริงใจกับเขาให้กับอันวาได้ คุณนี่รักอันวามากเลยนะ แถมยังรู้ใจอันวาด้วย ผมเอาใจช่วยนะ อันวาคงรู้ ว่าคุณจริงใจกับอันวาจริงๆ ขอบใจนะจูเนียร์ ฉันคงต้องไปแล้ว ไปนะ อืม จูเนียร์ขับรถออกมา แค่ออกมาได้นิดหน่อยเท่านั้น ก็ถูกรถของปีแอร์ขวางหน้า ปีแอร์ลงมาจากรถ และดึงจูเนียร์ลงมาจากรถเช่นกัน ทำไมอันวาถึงไม่พบฉัน ปล่อย คุณเป็นบ้าอะไรอ่ะ อันวาไม่พบคุณ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม เกี่ยวสิ มันเกิดอะไรขึ้น พูดอะไรให้อันวาเข้าใจผิดหรือเปล่า เข้าใจผิดฉัน เปีย ขอโทษนะ อันวาจะเข้าใจอะไรคุณผิดเหรอ คุณเป็นพี่ชาย ไม่ใช่แฟนหรือคนรัก อันวาจะเข้าใจผิดอะไรคุณ ไม่จริง ถ้าไม่เข้าใจผิด แล้วทำไมอันวาถึงไม่พบฉัน ฉันจะไปรู้เหรอ ถ้าคุณอยากรู้ก็รอถามอันวา ไม่ ฉันจะถามจูเนียร์นี่แหละ ไปกับฉัน ไม่ ปล่อยฉันนะ ปล่อย ปีแอร์ไม่ฟัง พยายามลากจูเนียร์ขึ้นรถ จูเนียร์ก็พยายามขัดขืน ถ้าอันวารู้ว่าคุณทำแบบนี้กับฉัน ต้องโกรธคุณ และเกลียดคุณ อะไรนะ เกลียดเหรอ ปีแอร์หยุด และจ้องหน้าจูเนียร์ ใช่ ตอนนี้คุณเป็นแค่อดีตพี่ชาย อันวาเกลียดคุณแล้ว ไม่อยากให้คุณเป็นพี่ ขอแสดงความยินดีด้วย อะไรนะ จากที่กระชากขึ้นรถ คราวนี้ก็มาบีบคอ จูเนียร์ถึงกับหน้าแดง เพราะกำลังหายใจไม่ออก ปล่อย ปล่อยฉัน ฉันหายใจไม่ออก พูดอีกทีสิ ว่าใครเกลียดฉัน พูด ก็คุณไงล่ะ ถึงจะฆ่าฉันให้ตาย ก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก เปียโมโหมาก แล้วผลักจูเนียร์ล้มลงไปอยู่กับพื้น จูเนียร์หันมามองเปียร์ ถึงคุณจะฆ่าผมก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก <laughs> แล้วเราจะได้เห็นทีกัน ว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ปีแอร์ขึ้นรถ พร้อมกับขับรถออกไป จูเนียร์รู้เลยว่า ปีแอร์จะมาอีกแน่ เขาคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่ออันวาเห็นสภาพของจูเนียร์ ก็รีบเข้าไปประคอง เกิดอะไรขึ้น ปีแอร์นะสิ เจอเขาระหว่างทาง เกือบตายแล้วไหมล่ะ คอเป็นรอย นี่คงไม่ได้ถูกบีบคอหรอกนะ อืม ก็บีบคอนั่นแหละ ทำแบบนี้ได้ยังไง ถ้าฉันไม่เอาชื่ออันวามาขู่มีหวังตายไปแล้ว หมอนี่นี่ สงสัย ต้องเอาคืนซะบ้าง ยังไงเหรอ ก็มียาก แค่บึ้มเดียว คาสิโนก็พังแล้ว อันวา ไม่ต้องห่วง งานนี้ ไม่ต้องถึงมือพวกเราหรอก แค่พี่อมรินทร์ก็พอ คุณอมรินทร์ ใช่ ยังไงก็ต้องแก้แค้น จูเนียร์ แค่นี้พอใจไหม เออมันเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิด มีใครเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง รับรองว่าไม่มี แค่ให้หมอนั่นรู้ซะบ้าง ว่าเล่นอยู่กับใคร นี่ ที่คิดแบบนี้ไม่ใช่ว่าใจอ่อน เป็นห่วงเขาหรอกนะ ไม่ไม่จะเป็นห่วงเขาทำไมเล่า เขาเกือบฆ่าฉันแล้ว ดีมาก